ไฟไว้หลายๆ ก่อน ฟืนไว้หลายๆ ก่อน สิไปนอน
ห่วย ไฟคือลุกบุ่มๆ หม้อข้าวคือลุกบุ่มๆ แนวนั้น เอา เอา หม้อข้าวคือไหม้ละบัดนี้ เอา
เออ สินึ่งข้าวแลงกินก่อน เออ ชีวิตเกิดเป็นคนนี่ยาก มันคือสิบ่ทันมาแต่ไฮ่แต่นาดอกลูก เฮ็ดถ่ามันก่อน เทิงเฮ็ดเทิงเป๊กนี่ล่ะ บุ้ย บ่ได้ติดเหล้าดอก แต่บ่ได้กินนี่เมื่อย นึ่งข้าวถ่าลูกอยู่ก็ต้องเป๊ก บ่แม่นกินดอกเป๊ก เป๊กเช้าเป๊กแลงนี่ก็ได้เวลาเป๊ก จูๆ ใส่ไว้ก่อน กูสิไปนอนเป๊กมันสบายอยู่ในเถียงกู สิบ่ไหม้หม้อกูซะบ่ฮะ บ่ไหม้ดอกเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
กูคือเป็นสีวิงวิงเนาะ บาดนี้ โอ้ กูสิยัดไฟไว้หลายๆ ก่อน ฟืนไว้หลายๆ ก่อน กูสิไปนอนเฝ้าอยู่เทิงเถียงนี่ล่ะ เออ โอ้ กูบ่ไหวแล้ว กูสิวิงวิงแล้วเด้อ โอ้ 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 มันสุกกะสุกเด้อหม้อข้าวเอ้ย เออ โอ้ เป๊กอีกก่อนนะ ค่ะ
ห่วย ไฟคือลุกบุ่มๆ หม้อข้าวคือลุกบุ่มๆ แนวนั้น เอา เอา หม้อข้าวคือไหม้ละบัดนี้ เอา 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 แม่ใหญ่นี่
อีหยังล่ะ
เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้
ฮะ
กูนอนเฝ้าหม้อข้าว
เจ้าเห็นบ่นั่น ไฟไหม้หวดข้าวแล้วนั่น
โอ้ย กูวิ่งนางวิ่ง
วิ่งก็สิวิ่งตัวนี้ โอ้ แม่ใหญ่อันนี้ ให้มันนึ่งข้าวแล้วมานอน
ได้บ่นั่น
โอ้
โอ้
ให้นึ่งข้าวแล้วมาเปกนอนหลับลงหม้อข้าวจนหม้อหวดไหม้
โอ้ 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 โอ้
เป็นแฮงเนาะเจ้านี่เนาะ แม่ใหญ่อันนี้
มันสีวิ่งวิ่งติละ
มันบ่วิ่งดอก มันเมาเหล้าคักๆ อันนี้ มันเมาคักๆ อันนี้ ยังสิกินอีกอยู่
โอ้ย มันบ่ทันฮอดอยู่ใดล่ะ โอ้ย ทำนั่นนั่นน่ะ
มันไหม้หวดไปนี่ มันฮอดอีกอยู่บ่ โอ้ย แม่ใหญ่อันนี้มันบ่ดีคัก
เอ้า มึงโยนนำกูสิเม็ดหยัง
โยนถิ่มแล้ว แต่ข้าวยังบ่ได้กิน เจ้าก็บ่ได้กินคือกันนั่นล่ะ
โอ้ย มึงว่าขวดละถืกติ โอ้ ข้าวกูยังบ่ได้ซื้อคือเหล้าเด้อ มึงยังได้จังมาเฮ็ดของกูจังซี่เนาะ ลูกนี่เนาะ